กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมในคุณริวเกมเมอร์หรือ Ryuji Mount and Blade Warband นะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Mount and Blade Warband นะฮะ mod Perisno เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดห้า นะฮะ โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ เรา ผม save แยกเอาไว้นะ part ที่แล้วเราสามารถยึดเมืองซุดใจแอนได้ซุดเมืองซุดได้นะครับ เป็นเมืองใหญ่เลยนะ ซึ่งมีอยู่สองหมู่บ้านด้วยกัน ซึ่ง ไอการยึดมาเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่ว่าการที่จะ รักษามันไว้เนี่ยยากกว่านะฮะ ซึ่งในความคิดผมก็คือเราต้องรีบให้ เรามีกองทัพนะ เรามีแม่ทัพเพิ่มในอาณาจักรของเรานะ ซึ่งผมจะให้อาราครุสกับ ทามาริสสองคนนะ รีชิตเราเก็บไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอดูสักครู่นึงนะ เดี๋ยวขออัพ status ให้อาราครุสก่อนละกันนะ เพิ่งมาก็เฟี้ยวเลย <laughs> นะเพิ่งเข้ามาในทีมผมก็เฟี้ยวเลยนะฮะอาราคุสสำหรับอาราคุสนะ tactic pathfinding ทุกอย่างดีหมดเดี๋ยวอัพอันนี้ให้ อันนี้ให้ อุ้ยสิบเอ็ดเลยเหรอ leadership สิบเอ็ดเลยนะทุกคนเทรนเนอร์อ่ะสิบไป tactic แปดก็พอแล้ว ห้าเจ็ด ความเร็วในการวิ่งเจ็ดใช่ไหม แล้วก็มีอ่า leadership สิบเอ็ด แล้วก็ อ่า trainer trainer สิบ tactic แปดก็ถือว่าดีนะ ถือว่าไม่แย่ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันเป็น status พื้นฐานเดี๋ยวค่อยไปดูที่หลังได้ ผมว่าอาราคุ status แบบนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นแม่ทัพได้แน่นอนนะ เดี๋ยวให้อ่าอาราคุเป็นแม่ทัพนะ <coughs> เราต้องรีบวางแผนแล้วนะฮะ ข้าอยากถามอะไรเจ้าหน่อย เจ้าสนใจจะของถือครองที่ดินไหม ข้าจะให้คลาแก่เจ้า จง ไปอยู่ที่หมู่บ้านคลา เป็นแม่ทัพเสีย ตอนนี้เรามีเรามีแม่ทัพในในอาณาจักรเรานะ อาณาจักรแห่ง Perisno นะ Kingdom of Perisno เรามีลอร์ดอาราคุสนะฮะ ลอร์ดอาราคุส อุ้ย เท่มาก แล้วก็เรายังนี่ เดี๋ยวเราสามารถ อ่า เลือก อ่า แม่ทัพได้อีกคนหนึ่งนะ เพราะว่าเรามีหมู่บ้านสองหมู่บ้าน หมู่บ้านคาเป็นของอาราคุสเรียบร้อย เหลือหมู่บ้านเฟลิก เราจะให้เป็นทามาริสแล้วกัน เพราะว่าทามาริสเป็นทหาร เป็นนายพลที่ดีที่เก่งค่อนข้างดี ตอนนี้อ่า leadership ของ อ่าทามาริสเนี่ยแปด pathfinding เจ็ด อ่า แต่ว่ากลยุทธ์สี่เองนะ แต่เทรนเนอร์ก็แปด เทรนเนอร์เจ็ดดิไม่ใช่แปด เจ็ด เจ็ดอ่ะ ผมกำลังนึกอยู่ว่าจะเพิ่ม tactic หรือจะเป็น train trainer ละกัน tactic สี่ก็ไม่เป็นไร tactic สี่ก็พอแล้ว เน้นเทรนเนอร์ดีกว่า เทรนเนอร์ก็คือประสบการณ์กับทหารเนี่ย ผมอยากให้เน้นแบบเน้นไปที่แบบนั้นมากกว่านะ ทามาริสจะเกณฑ์ทหารได้ดียิ่งขึ้น Leadership แปดกับสามเอ็ดก็ถือว่าพอเพียงพอละ โอเค สักครู่นะขอไปดู ดี ที ด้วย ส่วน ดี ที ดี ที อัพอะไรเหรอ ดี ที ยังไม่น่า ไม่น่า ไอ้นี่นะ ผมจะเก็บ ดี ที ไว้ก่อนอะเอาทามาริสแล้วกัน ทามาริสแล้วกัน ถ้าสนใจคือของที่ดินไปเฟลิก ตอนนี้เรามีขุนนางสองคนนะฮะ คือทามาริส กับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะ มันสามารถเปลี่ยนชื่อ แป๊บนึงนะ มันสามารถเปลี่ยนชื่อ อ่ะ เขาจะเรียกว่า ลอร์ด ลอร์ดเหรอ ลอร์ดเหรอ จะใช้คำว่าลอร์ดดีไหม หรือจะใช้คำว่า ดยุก ดยุก กับ ดยุกกับ เคาเตส เอ่อ ผมหาข้อมูลก่อน ผมหาข้อมูลยศยศถาบรรดาศักดิ์ของของอเมริของอังกฤษ อ่า บรรดาศักดิ์ ดยุก สตรีเรียกดัชเชส มาควิส บาเชเนอร์ เอิร์น เคาเตส ดยุก มาควิส บารอน บารอนเนส ไวเคา ไวเคาเตส เหรอ ดยุก กับดัชเชส ดัชเชส ถูกปะ พิมพ์ถูกปะ ดัช ดัชเชส โอเค โอเค ดยุกกับดัชเชส โอเคครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ เก้าหมื่น เอ้ย เออ ถูกละ เก้าหมื่น ยังไม่พอว่ะ เงิน เก้าหมื่น ยังไม่พอนะ จริงๆแล้วอะนะ จริงๆแล้วมันก็ยังไม่พอ เรามีทหารสองคนใช่ไหม ไม่มีทหารรักษาการในเมืองซุดเลยอะ ตึงนะ อืม เดี๋ยวนะ Perisno Square ทหาร Perisno เป็นทหารที่เก่งครับ พูดเลย เดี๋ยวขอคิดก่อน ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอานี่เจ็ดคนไป ซุดเอาไป เอาไป ตั้มกลืนฝืนทนให้ไปก่อน นะ โอเค Change the town name Change the town name ไม่รู้คืออะไรอะ อย่าเพิ่งไปกดอะไรมั่วเลยดีกว่าวะผมไม่รู้ว่าบางที บางทีผมก็ บางทีผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะ แป๊บนึงนะ ตอนนี้ เราจะทำอะไรดี เราต้องทำอะไรดี ผมนึกก่อน เราสร้างทหารแล้วใช่ไหม เราสร้างแม่ทัพสองคนแล้ว แล้วเราจะทำไงให้ปกป้องเมืองได้ดีวะ เดี๋ยวขออนุญาตฝากเงิน เดี๋ยวนะ มันฝากเงินยังไงอะ เดี๋ยวนะ Right left control ไม่เห็นมันฝากเงินได้เลยทุกคน ดูนะ ไม่เห็นมันฝาก ฝากเงินใน ไม่ใช่ แป๊บนึงนะ ทำไมมันฝากเงินไม่ได้วะ หนึ่งสองสาม หนึ่งแพด อืม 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 คนนี้ทำอะไรได้เนี่ย คนนี้นี่ อ๋อ อันนี้ อันนี้ คนนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเงิน เงินในคลัง อ๋อ อ่า โอเค เข้าใจ เข้าใจ อ่า โอเค โอเค อันนี้ อันนี้เกี่ยวกับเงินเรื่องเงิน คนนี้คุยเกี่ยวกับเรื่องเงิน ชื่ออะไรวะเนี่ย เชมเบอร์เลียน คนนี้ คนนี้หัว อ่ะ หัว เลขาเรา พีทออฟเทอร์บักนี่ใครวะ ลอร์ดถังซาน about Enterbit Religion Waterian อะไรวะเนี่ย Information about religion the one god the old god อะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ะ ไม่รู้คืออะไร อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมพอรู้จักอยู่ อันนี้เป็นเกี่ยวกับสงคราม สงครามเหรอ อืม คุยเรื่องการเกณฑ์ทหารและการฝึกทหาร ข้าต้องการให้เจ้าเกณฑ์ไพร่พล อ่ะ เกณฑ์ไพร่พลมา ไปเกณฑ์ของซุด เซเนต อารินทรัน ดาเชน ไปเกณฑ์ดาเชนมาก็ได้นะ ดาเชนก็ได้อยู่ แต่กลัวจะโดนตีแตกก่อนนะดิ กลัวจะโดนตีแตกก่อนนะดิ ประเด็นอะ ดาเชนอะ อ่ะ เอามาสัก สักสี่สิบแล้วกัน สี่สิบไหวไหม เราไม่มีเงินนี่หว่า ลืมเลย แล้วฝากเงินไม่ได้เนี่ย เกมบั๊กเนี่ยทุกคน ผมฝากเงินไม่ได้เนี่ย กดยังไงเนี่ย ปกติกดหนึ่งกดสองมันจะฝากเงินใช่ไหม นี่มันกดอะไรไม่ติดเลย อืม งงว่ะ แป๊บนึงนะ ผมเคยเล่นมอดนี้ แล้วผมเคย เคยฝากเงินนะเว้ย มันกดเลขหนึ่งมันเคยติด อันนี้มันไม่ติดแล้ว ทำไงวะ อืม I would like manage flip ข้าต้องการจัดการคลังในครัวเรือน Can you proceed เอาเก็บมัน เรามีศูนย์บาทแล้วจะจ่ายเงินนะจ่ายยังไงล่ะ ฝากเงินน่ะ ไม่ใช่จ่าย ฝากเงินน่ะ ฝากไงวะ มันชะมันกดไม่ติดอ่ะ เนี่ย ทุกคน ผมกดแล้วเนี่ย ไม่ติด ก็อย่างแย่ไว้ฝากเงินไม่ได้เป็นอะไรที่แย่นะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันก่อนละกันงั้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวพัก พักอยู่นี่แป๊บ พักอยู่นี่แป๊บนึง อาจจะรอสักพักหนึ่งก็ได้ ต้องรอ รอสักพักหนึ่งนะ ขอแค่อยากให้ใครมา มา มา มาตีเมืองเราอ่ะ อุ้ย เราได้เลือก เลือกธงแล้ว เราได้เลือกธงของเราแล้วนะฮะ ธงของเราคงจะต้องเป็น เดี๋ยวมีธงอะไรบ้างล่ะ อ่า ทุกธงเท่ๆทั้งนั้นเลย อ่า โอ้มีธงค้อนด้วยนะ ค้อนหน้าตาคุ้นนะเนี่ย ค้อนอย่างเงี้ย หน้าตาค้อนดูคุ้นมากเลยอ่ะ เหมือนการ์ตูนเรื่องไหนสักเรื่องหนึ่ง อุ้ยมีมังกรด้วย มังกรเฟี้ยว นี่ มังกร เอ้ย นี่ ธงนี้เฟี้ยวเลย ธงน้องกระต่าย ธงน้องกระต่ายนะฮะ เฟี้ยว อุ้ย โอเค ไปช่วย ไปคุยกับทามาริก่อน อ่า ข้าให้เงินเจ้าหมื่นหนึ่ง ให้หมื่นหนึ่งเป็นต้นทุนเกี่ยวกับทามาริทหารของทามาริจะได้เพิ่มมากขึ้น ให้ทามาริไปแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ส่วนอาราคุส เอาไปเงินหมื่นหนึ่ง โอเค เงินหมื่นหนึ่งเอาไป เอาไป ไม่หวงนะ ไม่หวง ขอแค่ว่าเก่ง เก่งกล้าสามารถ ก็พอ ตอนนี้รอ อ่า ทำมาได้ยี่สิบเจ็ดคน อุ้ย ขอเยอะกว่านี้ได้ไหม ยี่สิบเจ็ดคนเองเหรอวะ ให้เงินไปตั้งหมื่นหนึ่งได้ยี่สิบเจ็ดคนเองเหรอ น้อยจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากทหารไว้ในเมืองนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผม ผมจะไปนี่ ผมรู้แล้วผมทำอะไร เดี๋ยวเราฝากทหารไว้ที่นี่ ทหารพลธนู อ่า พล พลพื้น โอเค เดี๋ยวเราจะไปเกณฑ์ทหารเพิ่ม อืม ธงน่ารักมากเลยอะ ธงน้องเสี่ยวอู่ ทำไมภาพไม่ชัดวะ คงเป็นเพราะผมปรับ ปรับไว้ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับข้า โอ้โห มันวิ่งเร็ว เว้ยเอ้ย สิบคนไหวเอาวะ เราไม่มีทหารเลยอะ เรามีแต่ลูกน้อง ลูกน้องทั้งนั้นเลยทุกคน อูฐลูกน้องไหวปะวะ ได้เล่นดิ ได้เล่นดิ ดูถูกกูเหรอ กูมีดาบในตำนานอยู่ ตับในตำนาน กูมันขี้อูฐ ไอ้พวกนี้มันขี้อูฐทุกคน มันขี้อูฐ ไอเวนนี่มันขี้อูฐนะอันตรายมากๆไอเวน ขี้อูฐเหรอมึง ไหนไหน มันวิ่งเร็วอ่ะอูฐมันวิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ อืม ผมอยากได้ผมอยากได้นี่สักอันหนึ่งว่ะ อยากได้หอก หนาจัดเลยว่ะไหวปะวะแตกหนึ่งตัวแล้วอลินเดียวแตก อืมอูฐล่วง อูฐล่วงไปอ่าหาเรื่องเล่น หาเรื่องเล่นลิ้น โอ้ยตีไม่เข้า เอาอูฐลงก่อน โดนไปแล้วกูต้องโดน อืม พวกพวกอูฐนะจัดการอูฐ บังอาจมาดักตีกูเหรอ อุ้ยมันหักขวามันรู้ว่ะมันรู้ทันว่ะมันหักขวาหลบมันหักขวาเอาหลุดเอาอูฐหลบผมเว้ย อุ้ยฟันไม่โดนเวน อื้อโดนอยู่สี่เก้าโดนไปดีเจ็บไปดี ต้องต้องทำให้อูฐให้ล่วงให้ได้เว้ย อูฐจะไม่ล่วงอีกเหรอ อูอูฐดิอูฐอย่างหนาฟันกี่ทีเนี่ยกว่าจะตายเนี่ยอูฐแม่ง อูฐไม่อย่างหนาทุกคน เฮ้ยกูจะแพ้เอานะเนี่ย อืมฟันไม่โดนอีกเวน ต้องเอาเล็งอูฐก่อนอูฐอันตรายครับ อือล่วงไปดิอูฐ ลงจากม้าก็เจ๊งแล้วมึงอ่ะลงจากม้าก็เจ๊งแล้วกูบอกเลย อืม เจ็บไปดิเวน อืมเอาไงอ่ะเอาไง เอาไงอุ้ยมันหนาจังวะฟันไม่เข้า ฟันแทบไม่เข้า ฟันไม่เข้าเลยเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง อืมฟันไม่เข้า เอาเรื่องมากมาก มามานี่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  มานี่ ฟันไม่โดนติดโล่ไอเวนมันเอาโล่มากัน ตายตายตายเสียเวลาอีกคราวนี้มึงมานี่มา มานี่โอ้ damage ศูนย์ damage ศูนย์ damage ศูนย์ว่ะ โอ้โห หนาและขนาดนั้นวะ ข้าง ตีฝั่งซ้าย ฟันผิดข้าง อู้มันมันฆ่าบุกมันฆ่า อืม เอามันหน่อยเอามันหน่อย เอามันเอามันเอามัน โอ้ยเจ็บ เออล่วงจบ มึงตายแล้วล่ะมึงล่วงจากหมามึงเจ๊งแล้วกูบอกเลยชนะไปเฮีย เล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นเหรอ เอาทหารมาก่อนตอนนี้ต้องการ ต้องการมากๆ เอานี่กันด้วยต้องการเงินต้องการหลายอย่างเลย ขายคาราวานก่อนไม่ไหววะ เดี๋ยวเดินช้าโดนเป็นเป้า เราเราเราหยุดการเป็นพ่อค้าก่อน เอาสามหมื่นมา กำไรนิดๆหน่อยๆเอามาก่อน เราจะเดินทางไป ไปนี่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  โอเคโอเค อุ้ยห้าสิบเก้าแล้วอาราคุตปาร์ตี้ เริ่มแล้วขอสักร้อยหนึ่งอ่ะกำลังดีนะ ร้อยกว่ากว่าสองร้อยสามร้อยก็ก็ได้จริงๆแล้ว เพราะกองทัพผมก็ร้อยแค่ร้อยแปดเจ็ดเองนะ ทัพผมก็แค่ร้อยแปดเจ็ดเองไม่เยอะไม่ได้เยอะเลย อู้ความเร็วผมเนี่ยเจ็ดจุดหนึ่งเลยฮะ ทุมตะฮุนลดเลยเพราะว่าทำ quest ไม่เสร็จ อุ้ยโอ้โหอะไรอะ ผมไม่มีทหารเนี่ยใช่ไหมไอ้มีนี่หว่ามีมีมี มีทหารนี่หว่านึกว่าไม่มี โอเค เราจะไปเกณฑ์ทหารอุ้ยอย่ามาโว้ยเฮ้ยเอ้ยอ้าววิ่งอย่างเร็วดูดูดูวิ่ง วิ่งเท่าผมอะ จ้างใครมา มาก่อนตอนนี้ต้องการใครก็ได้ เอามาก่อน เอามาอยู่ในทัพก่อน ต้องการ เท่าไหร่เนี่ยสี่พันเจ็ดคนเอามา มานี่ไม่เก่ง ดูดูดูคุณภาพด้วยไม่ใช่ว่าจะเอาจะเอาทุกอย่างเลยต้องดูคุณภาพด้วยกระจอกกระจอกมาก็ไม่คุ้มแล้วล่ะ เฮ้ย หันหลังอย่างนี้ โอ้โห เห็นหมวกก็รู้เลยว่ายังกาก เห็นหมวกรู้เลยว่ากากแน่ๆ กากแน่นอน โอเคครับ แบบได้ ยิงว่า ร้อยยี่สิบเอ็ดคนเอามา อู้ร้อยห้าสิบ อย่างตึงครับจอน อย่างตึงเลย เอาเรื่อง อ๋อ ยังตามกูอีกไหมอ่าฮะ กูร้อยห้าสิบปุ๊บหนีกูเลยนะไอเวน ร้อยห้าสิบปุ๊บหนีกูเลยนะ กลับเมืองก่อน ราคาและดูแลนฮอตสงบศึกกันแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันไม่กลัวผมว่ะ เป็น เป็นโซเดอร์ไหม เอาแบ่งครึ่งครึ่ง แบ่งครึ่งครึ่ง โซเดอร์หกสิบ เอาโซเดอร์หกสิบ สิบหกสิบ แบ่งครึ่งครึ่งแล้วกัน เอาพลเดินเท้าห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดสิบดีกว่า ห้าสิบเจ็ดสิบ ที่เหลือเป็น archer โอ้ สวยแล้วกู สวยแล้ว พลโซเดอร์ไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้เลือกชุดให้นี่หว่า อ้าว ออร่าเป็นลิกเดสว่ะ เอ้ย เรา เรา ดาฮาร่าเป็น มัน มันประกาศศึกกับลิกเดสอยู่ใช่ป่ะ เออ มันสงครามกับดิกเดสอยู่ ออร่าเอาเรื่อง เรา เราจะไม่ ไม่ ไม่ไปสร้างศัตรูเพิ่มนะทุกคนนะ ใจเย็นๆก่อนนะทุกคนนะ แค่ดาฮาร่าอาณาจักรเดียวกูก็จุ้งแล้วนะทุกคนนะ เราใจเย็นนะฮะ โอเค สี่หมื่นเลยเหรอ เอาโม warrior warrior ให้หมด warrior อุ้ยอุ้ยข้างล่างดิ อ่า warrior แล้ว ให้เป็น archer ให้หมด อ่า archer โอเค โอเค ไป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 ใจเย็น ใจร่มๆ ใจเย็นๆนะ ใจร่มๆ เราจะตีเมืองเพิ่มดีไหม ผมอยากตีปราสาทเทเมซิสว่ะ เทเมซิน เทเมซิสอะไรเนี่ย น่าโดนมาก อุ้ย สอง point ว่ะ สามสี่ ตอนนี้สำคัญละ สามสี่ไป อ่ะเดี๋ยว save ไปก่อนอ่ะสมมติสมมติ ถ้าผมบวกอีกสี่มันจะเป็นเท่าไหร่วะ นะ ตอนนี้ร้อยร้อยแปดเจ็ดใช่ไหมถ้าผมบวกอันนี้สองและอันนี้ สี่ สองร้อยสิบเอ็ดคนอุ้ย มัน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 เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะเฮ้ยมันมันเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่นะ หรือเราควรจะไปแบบเน้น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 แบบนี้ก่อนเพราะว่าตอนแรกเรากะจะเน้นความแข็งแกร่งใช่ไหมแต่ว่าเราดันดันฟุกได้เมืองมาเว้ย เราดัน <laughs> ใช่ดันฟุกได้เมืองมาเราก็ต้อง เราก็ต้องเน้นไปที่เกี่ยวกับแม่เกี่ยวเกี่ยวกับแม่ทัพก่อนดีไหม ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะตายเอา เอ้ยเอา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 ข้อเสนอเอาข้อเสนอประกบศึกไปก่อน โอเคสงบศึกกับดาฮาร่าแล้วเราโอ้โหอย่างนี้ก็ค่อยสบายหน่อยครับมีเวลามีเวลาในการดองทหารนะ เรามีเวลาในการดองทหารแล้ว เวนเอ้ย โอ้ย อุ้ยอาราคูเจ็ดสิบเอ็ดคนว่ะเอาเรื่องนะเจ็ดสิบเอ็ดคนก็ยังน้อยอยู่นะอยากให้ได้สัก ให้ได้สักหลายหมื่นๆอ่ะ ก็ต้องการจะถามท่านว่า ชีสคืออะไรอ่ะชีสคือโปรเหรอ อ๋อชีสชีสคือโปรแล้วโปรได้ไงผมปิดโปรไปแล้วนะทุกคนนะ ดูชุดอู้ Arcane Defender Arcane อันนี้ทหารประจำตัวของของอาราคุตนะสิบคนเลยเหรอ อู้ Great Knight โอ้โห Perisno Ranger Perisno Champion Perisno Dark Forest Cavalry Perisno Maiden Champion ผู้ทหารมันเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคุณภาพทั้งนั้นเลยนี่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปอ่ะเออ มันไม่ได้แบบว่ากระจอกนะ ทับมาเราไม่สามารถรับท่าจากแค่นี้ได้อยู่แล้ว ข้ามีบางอย่าง เจ้าจงไปปล้นตาตะเวนศัตรูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโอเค ข้าต้องการถามมันว่า อ๋อมันจะไม่อัพง่ายหรอก นี่ในนี้เขาทำอะไรเขาต้องการคุยกับเจ้าเกี่ยวกับทหารที่เจ้าฝึก I want with a freelancer ไม่ใช่ เซนติการ์ดไม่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 อย่างนี้ก็ดีแล้วเป็นพริโนทหารพริโนเก่งอยู่แล้วล่ะนะไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เลิกกับบ้างเจ้าของข้าไม่ของเจ้าให้ข้าฟังข้าต้องการคุยกับเจ้าเกี่ยวกับทหารที่เจ้าฝึก ไม่มีอะไรนะ อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปไปไป ไปสู้ต่อไปนะ ธรรมคุธรรมคุตอาราคุสอาราคุสไม่ใช่ธรรมคุตพูดผิดเรียกผิดเรียกผิด เจ้าต้องสู้เจ้าต่อไป นะมี ผมกำลังนึกว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าจะไปประกาศศึกกับเมืองไหนอีกดีนะ แต่ในใจผมอะ เล็งทุมตาหุนไว้ ในใจผมเล็งทุมตาหุนไว้ ทุกคนในใจผมเล็งทุมตาหุนไว้นะ แต่ตอนนี้เราเราเรา เรามีโอกาสในการฟาร์มคนแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าดาฮาร่าสงบศึกกับเราเว้ย ตอนนี้คือดาฮาร่าไอ้สีม่วงที่เราไปยึดเมืองกันมาเนี่ย มันเหมือนต้องการสงบศึกก่อน เพราะว่าลิกเดสมันกดดันมัน ลิกเดสค่ะสีเมืองสีส้มกดดันเมืองสีม่วง เมืองสีม่วงก็เลยขอประกาศศึกกับเราก่อน ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับเราในการเพิ่มมีโอกาสในเวลาในการเกณฑ์ทหารเพิ่ม ซึ่งเอ้ย มัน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 ได้โอกาสสำหรับเราเลยนะ เป็นโอกาสดีสำหรับเราเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าจะไป เกณฑ์พัฒนาทหารของเรามากเพิ่มขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมมีมีปัญหาเรื่อง เรื่อง เรื่องฝากเงิน มันกดไม่ติด กดไม่ติดปัญหาเลยเนี่ย เรื่องการฝากเงินเข้าเข้าเข้าเมือง มันกดไม่ติดทุกคน มันกดไม่ติดนะ แย่ครับ แย่ ปัญหาเรื่องการฝากเงินเข้าเข้าเมืองเนี่ย มันกดไม่ติด พอกดไม่ติดเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เว้ย เอ้ยได้แล้วต้องกด control ด้วย โอเค อ๋อ มันต้องกด control ด้วย อ่ะเราขอดูดิ อ่า มีเงินในคลังหมื่นหนึ่งโอเค รู้แล้ว รู้แล้ว กูรู้แล้ว ทำไงกูรู้แล้ว กูเป็นแล้ว เวน คุยเรื่องการเกณฑ์ทหาร ไปเกณฑ์ไพร่พลมาซะ จากหมู่บ้านเราเนี่ยสักสี่สิบคน อังเสียเงินไปแปดร้อย อ่า ทหารระยะไกล ระยะประชิด ทหารม้า ทหารอะไรทั้งนั้น โอ้ my god ไปเกณฑ์มาก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยฝึก ฝึกที่หลังได้ ไปเกณฑ์มาให้ได้เยอะๆก่อน ไปเกณฑ์มาให้ได้เยอะๆ ไปเกณฑ์มาอีกอะ เกณฑ์ไปพล สี่สิบ ไป ไปไปเกณฑ์มาเยอะเลย แต่แถวหมู่บ้านเราเนี่ยสี่สิบ ไป สามสี่ทับอะไปเกณฑ์มา นะ ไปเกณฑ์มาซะ เงินสามสี่ร้อยมันได้ มันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาดาบในตำนานกันทุกคน เราจะ เราจะปกป้องเมืองแล้วเราจะเดินทางระหว่างผจญภัยเนี่ย เราจะไปเอาดาบในตำนานกันนะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดให้นี่ก่อนดีกว่า เอ้ย ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ มันเป็นเวทลี่มันเป็น warrior เรียบร้อยละ ไม่ต้องละ อุ้ยมีเงินห้าร้อย เงินเหลืออยู่ห้าร้อยเหรอ โอ้ตึงครับ ตึงแล้ว ตึงแล้วครับ ขายของก่อน ตึงแล้วเพิ่งสังเกต ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง <laughs> ว่าแล้วไงว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ เวนเอ้ย ขาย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 ก่อน ขายอะไรมีอะไรขายมันไอ้พวกนี้ไม่ต้องใช้หรอก ขายไป ขายก่อน ขายก่อน ขายขายขาย ตึงละ เวนตึงแล้วครับ นี่คือตึงแล้วนะฮะ นี่คือเริ่มตึงแล้วนะฮะ เงินเริ่มน้อยลงแล้วนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอา ไม่เป็นไร พวกรีซูเตอร์กำลังเดินทางไปแล้วนะฮะ แป๊บนึงนะ ผมไปซูใจแอนก่อนนึงนะ แล้วทำไมทาบริสไม่ออกประจนภัยอ่ะลูก ลูกมาอยู่อยู่ในเมืองทำไมอ่ะลูกแม่ ลูกพ่อหรือไม่ใช่ลูกแม่ ลูกแม่ เราไม่ต้องทำ ไม่มีอะไร ไม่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  อยู่ในแมปไม่ไม่สามารถดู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 ไพ่พลของของเพื่อนเราได้ ผมจะทำอะไรนะ อ๋อ ผมจะ ผมจะเอา Sharpshooter กลับมาไหมเอาเอากลับมาก่อน แล้วก็ Foot Knight เอ้ยไม่ต้องหรอกมั้งไม่ต้องหรอกมั้งเอามาไหมแล้วละนะร้อยห้าสิบเยอะก็ดีแล้ว นะ ไม่ต้องเอาไม่ต้อง กะว่าจะมาไม่เอาเอาเงินก่อน เราจะเราจะวางแผนการค้ารูปแบบใหม่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนี่กี่นาทีละ ยี่สิบเก้านาที โอเคเดี๋ยวเราจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนเหมือนเหมือนผมมีธุระนะแป๊บนึงนะครับ